สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เกษตรกรเช็คสถานะเลย ขึ้นทะเบียนปี หกสอง สบายใจได้ รอรับเงินเลย อย่างไรก็ตามนะครับ ปัจจุบันใครที่เป็นเกษตรกร จะมีฐานข้อมูลเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนด้านการเพาะปลูกประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านครัวเรือน โดยมีเกษตรกรได้เข้ามาปรับปรุงรอบการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งสิ้น หกจุดสอง ล้านครัวเรือน ซึ่งการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนั้นนะครับ จะส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพเกษตรกร จึงอยากให้มีการเข้ามาลงทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลกัน โดยเอกสารการขึ้นทะเบียนก็จะประกอบไปด้วยบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน เอกสารสิทธิ์ที่ดินทำการเกษตร หรือสัญญาเช่า ส่วนการอัปเดตคือ การปรับปรุงรอบการผลิต เช่นปีนี้ปลูกข้าว แต่ปีถัดไป สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจ้งว่าปีนี้ปลูกอะไร เปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ซึ่งต้องปรับปรุงให้เห็นเป็นปัจจุบัน ในส่วนกรณีที่การลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ขึ้นว่าเป็นเกษตรกร มีหลายประเด็น อาทิเช่น เป็นกรณีที่พ่อแม่ใส่ชื่อลูกในครัวเรือนเกษตร แต่ปัจจุบันไม่ได้ทำแล้ว ซึ่งไม่ได้มีการแจ้งชื่อออกหรือปรับปรุง สำหรับเกษตรกรที่ไม่ได้ปรับปรุงข้อมูลเลย โดยที่ยังทำงานเกษตรอยู่ ให้มาปรับปรุงข้อมูลที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ที่ตั้งแปลงปลูกของเกษตรกรนั้นๆ เพื่อที่จะรับสิทธิ์เงินเยียวยา กรณีที่จำเป็นต้องใส่ชื่อในสมาชิกครอบครัวในการขึ้นทะเบียน ตรงนี้เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับส่งเสริมพัฒนาการเกษตร โดยในแบบฟอร์มสามารถติ๊กบอกได้ว่าสมาชิกคนดังกล่าวช่วยหรือไม่ช่วยการเกษตร ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับกรณีรายใหม่ แปลงใหม่ หรือรายเดิม แปลงใหม่ ให้เกษตรกรกรอกแบบฟอร์มการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ทบก ศูนย์หนึ่ง โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม และรวบรวมแบบฟอร์มไว้ที่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อจัดส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร บันทึกข้อมูลเข้าในระบบ เพื่อดำเนินการในขั้นตอนถัดไป โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนกรณีรายเดิม แปลงเดิม เกษตรกรสามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ได้ด้วยตนเอง กรณีที่ไม่สามารถปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวได้ สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์ม ทบก ศูนย์หนึ่ง พร้อมลงวันที่กรอกแบบฟอร์ม และรวบรวมแบบฟอร์มไว้ที่ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนัน เพื่อจัดส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร บันทึกเข้าในระบบ เพื่อดำเนินการในขั้นตอนถัดไป ส่วนการตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือน เฉพาะที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้น ซึ่งการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีหลายหน่วยงานรับผิดชอบ ขึ้นอยู่กับบทบาทและภารกิจของแต่ละหน่วยงาน ต้องการตรวจสอบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ท่านใดเช็คสถานะขึ้นปี หกสอง สบายใจรอรับเงินได้เลยนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ วันนี้รอฟังข่าวอีกทีหลังจากเข้าครม.จะกำหนดจ่ายเมื่อไหร่นั้น มารอลุ้นกันอีกทีครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐทีวี ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ